ค่ะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการขอชุดตรวจโควิด ATK ฟรีนะคะ ผ่านแอปกระเป๋าตังง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ให้เข้ามาที่แอปกระเป๋าตังหลังจากนั้นนะคะก็จะเข้าหน้านี้ก็กดคำว่า ฟรีชุดตรวจโควิดค่ะ คลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าหน้านี้นะคะ คือข้อตกลงและเงื่อนไข เขาจะให้เรากดยอมรับนะคะ เงื่อนไขเราก็กดเข้าไปยอมรับนะคะ กดเรียบร้อยแล้วก็กดคำว่าตกลงค่ะ พอกดตกลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้าหน้าตาแบบนี้ ซึ่งเขาจะบอกว่าเงื่อนไขในการรับชุดตรวจนะคะ จะทำอะไรบ้าง ข้อหนึ่งก็คือต้องทำแบบประเมินก่อนรับชุดตรวจนะคะ ก็คือสองรับชุดตรวจที่หน่วยบริการได้ครั้งละสองชุดค่ะ อันนี้เราจะคลิกไปที่ทำแบบประเมินนะคะ พอคลิกแบบประเมินเสร็จนะคะ ก็จะเข้าหน้านี้นะคะ ซึ่งเขาจะให้เราเลือกนะคะ ในส่วนของจังหวัดที่เราอยู่จังหวัดปัจจุบัน เราก็ทำการเลือกนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ ก็ทำการเลื่อนหาจังหวัดที่เราอยู่นะคะ ว่าเราอยู่จังหวัดอะไร อันนี้จะเลือกเป็นระยองนะคะ พอเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะมีคำถามนะคะ อยู่ที่สามข้อนะคะ เราก็อ่านแล้วก็ตอบนะคะว่า เรามีอาการมีไข้ไหม เจ็บคอไหมได้ไม่ได้กลิ่นไหม ถ้ามีก็ตอบว่ามีนะคะ แล้วก็สองคือก็จะถามนะคะ รายละเอียดว่า คือมีประวัติเดินทางในพื้นที่ระบาด สิบสี่ จังหวัดไหม ถ้ามีก็ตอบมีค่ะ แล้วก็ข้อสามนะคะ ก็จะถามในส่วนของสมาชิกนะคะ หรือเพื่อนมีผู้ป่วยยืนยันไหมคะว่าเป็น อ่า เราก็ตอบถ้าไม่มีตอบไม่มีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็กดคำว่ายืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากกดยืนยันนะคะ ทีนี้เขาก็จะมีรายละเอียดแจ้งนะคะ ว่าให้ ไปที่หน่วยรับบริการชุดตรวจโควิดนะคะ โดยทำการสแกนค่ะ เรากดเข้าไปค่ะ อันนี้ ก็มาเลือกนะคะว่า หน่วยบริการที่อยู่ใกล้บ้านของเราเนี้ยมีที่ไหนบ้างนะคะ ถ้ากดใกล้ตรงไหนแล้วก็กดเข้าไปค่ะ พอกดเข้าไปเสร็จนะคะ มันก็จะมีในส่วนของแผนที่แล้วก็เบอร์โทร เราสามารถดูแผนที่แล้วก็สอบถามเบอร์โทรได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ อ่า ถ้าเราไปถึงจุดบริการที่เขาให้บริการแล้วเราก็ไปคลิกคำว่า สแกนนะคะ เพื่อรับชุดตรวจ อันนี้สามารถไปใช้บริการ ตามชุดตรวจใกล้บ้านไม่ว่าจะเป็นอนามัยหรือว่าสถานบริการที่เขาให้บริการตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ผ่านมือถือเท่านั้นเองค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงจะมาอัปเดตคลิปที่มีประโยชน์ให้ฟังเป็นประจำค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ